ยุคนี้นะคะใครอยากรู้บ้างว่าคอนเทนต์ที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะคะคอนเทนต์ที่สำคัญที่สุดก็คือคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนั่นเองนะคะครูดอลลี่นะคะตัดต่อวิดีโอนะคะแล้วก็มีคอร์สที่สอนลูกศิษย์นะคะในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็หลายๆ คนที่เจอปัญหานี้นะคะว่าตัดต่อแล้วสิ่งที่ไปขึ้นบนเพจนะคะเรียกได้ว่าไซส์เนี่ยมันดูไม่ตรงไซส์ดูไม่ครบบางคนหัวหายไปแบบนี้นะคะเวลาโพสต์เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูดอลลี่จะให้ความรู้ในเรื่องของไซส์วิดีโอนะคะทุกคนจะได้ทำวิดีโอแล้วก็มีคอนเทนต์ที่คนเข้าถึงมากที่สุดนะคะและ Facebook นะคะได้กำหนดไซส์วิดีโอที่ให้คนมองเห็นไว้ตามนี้นะคะไซส์แรกนะคะเป็นแบบ1ต่อ1ก็คือเป็นแบบ Full HD นะคะ1080 x 1080 พิกเซลนะคะนี่คือเป็นไซส์หนึ่งที่ Facebook ให้ผู้คนมองเห็นนะคะแล้วคุณควรที่จะทำไซส์นี้นะคะแล้วก็ไซส์นี้เวลาที่เราโพสต์บนหน้าฟีด Facebook นะคะคุณจะเห็นคอนเทนต์ที่เป็นเทคอยู่ข้างบนเนี่ย5บรรทัดด้วยกันนะคะสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คุณวางแผนในการที่เขียนคอนเทนต์และโปรยคำเพราะคุณจะรู้ว่าสิ่งที่โชว์บนหน้าฟีด Facebook เขาเห็นกันกี่บรรทัด เช่นโปรโมชั่นนะคะใน 3 บรรทัดแรก 5 บรรทัดแรกคุณก็ใส่ข้อความสำคัญที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นเทคลงไปได้นะคะเพราะฉะนั้นไซส์1ต่อ1นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำไซส์นี้คุณสามารถโพสต์เทค5บรรทัด และสามารถนำวิดีโอไซส์1ต่อ1เนี่ยนะคะไปโพสต์บน Instagram หรือว่าบนแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าไซส์1ต่อ1และไซส์ต่อมานะคะในการที่ Facebook ให้การมองเห็นนะคะก็คือไซส์ที่เป็นขนาด4ต่อ5นะคะไซส์ก็คือ 1080 คูณ 1350 พิกเซลนะคะไซส์นี้นะคะคุณจะเห็นเทคข้างบนเนี่ยเวลาที่เราโพสต์บนหน้าฟีด Facebook นะคะจะเห็นเทคอยู่ทั้งหมด 3 บรรทัดนะคะ3บรรทัดนี้คุณจะต้องเลือกแล้วว่าเป็นคำที่ให้คนมองเห็นและให้คนรู้ถึงสิ่งที่คุณต้องการสื่อเข้าไปนะคะเวลาที่โพสต์วิดีโอและไซส์4ต่อ5เนี่ยข้อดีก็คือนะคะเวลาที่เราใช้มือถือปัจจุบันเนี่ยมือถือจะเป็นไซส์16ต่อ9หน้าจอมันจะใหญ่ขึ้นนึกออกมาไซส์นี้นะคะถ้าเกิดเราทำไซส์นี้ข้อดีก็คือว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะเต็มจอแล้วเวลาที่เราเนี่ยถ่ายสมมุติว่าถ่ายคนเดียวใช่ไหมการเข้าถึงผู้คนจะมากยิ่งขึ้นมันดูเหมือนกับเราได้เจอตัวเหมือนกับเราได้ contact กันมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าเราแบบเห็นกันตัวต่อตัวคือความชัดของวิดีโอเขาเรียกว่ามุมมองในการมองเห็นเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะคะอันนี้คือไซส์4ต่อ5ที่ครูดอลลี่ทำบ่อยๆเนี่ยหรือว่าทุกคนเห็นตอนนี้นะคะจะเป็นไซส์4ต่อ5นะคะนี่ก็เป็นข้อหนึ่งนะคะที่ครูดอลลี่อยากให้ทุกคนนะคะกำหนดในเรื่องของไซส์ให้เหมาะสมนะคะเพราะว่า2ไซส์นี้นะคะเหมาะสมในการลงบนเพจ Facebook นะคะซึ่งทำให้คนเข้าเห็นวิดีโอของคุณมากที่สุดนะคะแล้วก็ใครที่กำลังตัดต่อวิดีโออยู่นะคะอย่าลืมกำหนดไซส์ให้เหมาะสมนะคะถ้าเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือคุณก็ต้องไปกำหนดไซส์ก่อนและถ้าเป็นบนคอมพิวเตอร์นี่มันจะง่ายมากๆเพราะว่ามันมีไซส์ที่เราสามารถกำหนดได้หลากหลายมากกว่านั่นเองนะคะและใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อวิดีโอนะคะเดี๋ยวครูดอลลี่นะคะมีความรู้ดีๆนะคะฝากกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะครูดอลลี่ Video Expert นะคะแล้วพบกับความรู้ดีๆคลิปหน้าสวัสดีค่ะ